ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ที่เคารพครับ พาพี่พาน้อง อ่าอัปเดตเยี่ยมชม อ่าโซนทางไผ่ครับโซนทางสวนไผ่เฮาพี่น้อง อ่าผมก็สิได้ เว้าเรื่อง อ่าการเฮ็ดการปลูกไผ่เพราะไผ่ทุกมื้อนี้มีหลายสายพันธุ์นะครับเพราะว่า อ่าแล้วแต่เฮาสิ เลือกสายพันธุ์ใดที่เป็นค่านิยมของ อ่าการตลาดหรือ คนบริโภคดีนะครับ สำหรับ ก่อนอื่นขอรายงานตัวครับช่องคนรักเกษตรสวนพิรมไพรนะครับ เพื่อนๆคนจนผู้ยิ่งใหญ่ลุยสารพันธุ์ข้าวเหนียวขนาดแท้ครับ คน อุดรบดสินบดตอนบนเนื้อบนหนังครับพี่น้องขอรายงานตัวฝากทุกคนเข้ามาเบิ่งแย่งนะครับ สิได้บอกถึงข้อดี ในการปลูกไผ่นะครับเพราะว่าโซนทั้ง เฮาปลูกไผ่ก็สิมีไผ่เลี้ยง นะครับไผ่กิมซุ่งไผ่ บงไผ่หวาน ก็สิมีหลายสายพันธุ์แต่ หลักๆเน้นๆนะครับเพราะว่า ตระกูลไผ่หรือ สายพันธุ์พวกไผ่ทั้งหลายนะครับจะเป็นไผ่เลี้ยงน้องจะเป็นไผ่ บง ไต่บงเหนือบงหวาน นะครับเพราะว่าตระกูลนี้เขาบ่ย่านหญ้าหวายก็เลยอยาก พี่สำหรับพี่น้องหรือน้องๆผู้ที่ สวนใด นะครับน้ำไห้น้ำหน้า หญ้าหลายๆหญ้าหวายนี่คือเขาบ่ย่านนะครับ ถ้าเขาปลูกไผ่ หญ้าหวายนี่สิยอมแพ้นะครับสู่ไผ่เฮาบ่ได้ เขาสิสามารถ คุมหญ้าหวายได้นะครับ อ่า เบิ่งตัวอย่างครับพี่น้องหญ้าหวายหลายๆก็ บ่สู่ไผ่ สำหรับการตลาดการอยู่การกินการดำรง การซื้ออยู่ซื้อกินหรือการ บริโภคของพี่น้องทั้งหลายนะครับ ส่วนมาก ท่านทั้งหลายก็สิมัก นะครับจะเป็นไผ่หวานนะอันนี้สำหรับ ไผ่หวาน นะครับพี่น้องเพราะว่าไผ่หวานนี่ กินสดๆก็ได้ ครับกินสดๆก็ได้ต้นเขาก็สิบ่ใหญ่ครับแต่ว่าเราก็สามารถใส่ฝุ่นนะครับนี่หนักๆก็คือฝุ่นครับฝุ่นขี้เป็ดขี้ไก่ขี้วัวขี้ควาย เราใส่ให้เขานะครับเพื่อเอานอให้นอใหญ่นอมกนอสวย อ่าเด้อพี่น้องอ่าสำหรับผู้ อยากปลูกไผ่เพราะว่าการตลาดเขาดีดีครับเพราะว่าช่วงนี้ อ่าสิเปรียบเทียบ กับ ทั่วไป อ่าเพิ่นว่า ทุกคนก็สิ อ่ามุมมองก็สิมองว่า หน้าฝนทั้งหลายนี่ก็สิมีอยู่มีกินอยู่ทั่วไปแต่หลักๆที่จริงแล้วตระกูลไผ่ อ่าค่านิยม มันก็สิมี แตกกันแตกต่างกันครับคือไผ่หวาน ไผ่หวานนี่ คือพี่น้อง ทั้งหลาย ก็มักอยู่มักกินเพราะว่าเฮ็ดกินง่ายครับเพราะว่าต้ม ก็ได้บ่ต้มก็ได้นะครับสำหรับผู้ที่ ชอบบริโภคนะครับเขาจะมีกลิ่นหอมครับกลิ่นหอม เวลาเฮาหุงเฮาต้มแล้ว เขาจะมีกลิ่นหอม น่ากินน่ารับประทานนะครับ เพราะว่า นี่คือผมปลูกใส่กันหลายๆสายพันธุ์แล้ว ครับผมพี่น้อง เฮาก็ พยายามผมกำลังขยายพันธุ์ต่อไป ออกปลูกเรื่อยๆครับหญ้าหวายหลายบ่ต้องย่านครับพี่น้องปลูกไปเลย โค้มหญ้าหวายไปเลยเดี๋ยวหญ้าหวายก็ย่อมแพ้เองนะครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆทุกคน ผู้ที่ ยังบ่ทันมีมีมีไผ่ปลูกนะครับ ก็ให้หามาปลูกครับหามาปลูกเพราะไผ่ ตระกูลไผ่หวานนะครับ บางท่านก็สิบ่ทันเข้าใจผมสิอธิบายไหมครับสำหรับสายพันธุ์ไผ่หวานนี่เขาสิหวานโดยที่บ่ทันได้ต้มนะครับกินสดๆก็ยังหวานก็หวานครับพี่น้องหวานหอม เพียงแต่ว่าเฮาก็อยากให้สุกก่อน คือดีแนวใดครับพี่น้องเพราะว่าเฮาได้เปรียบ พระกับประเภทไผ่ ไผ่บ้านเฮาธรรมดาธรรมชาติ บ่ต้มกินขมบ่ต้มมันก็ขมครับพี่น้องก็กินบ่ได้ สำหรับสายพันธุ์นี้ ถ้าเฮาอยากกินสดๆก็ได้นะครับเขาสิมีรสชาติหวานหอม ก็เลยอยากแนะนำให้น้องๆพิจารณาเบิ่งนะครับถ้าหากที่ปลูกผมก็ ก็ขอส่งเสริมนะครับส่งเสริมสายพันธุ์สายพันธุ์ไผ่ไผ่หวาน นะครับที่ของผม ก็ยังหน่อยอยู่ครับพี่น้องก็กำลังสิขยายพันธุ์ออกต่อไป เพื่อให้เขาหลายกว่านี้เพราะว่า บ่ท่านบ่พอนะครับบ่พอ เวลาเฮาจำหน่ายลูกค้าพี่น้องเฮา รู้สึกว่าเขาให้ นอดีครับให้นอก็ดี ช่วงนี้ฤดูฝนแห้ง แห้งให้นอตลอดเวลาแล้ง หน้าแล้งเฮาหดน้ำเขาเขาน้ำคือเขาจะออกนอตลอดครับ อ่าสำหรับ โซนทางพุ่นผมก็ยังบ่ทันมีเวลาที่พาพี่พาน้องไปเบิ่ง ก็เป็นไผ่ลืมแล้งไผ่ลืมแล้งนี่คือเขาสิออกอยู่ตลอดก็ไผ่ลืมแล้งนี่ก็น่าปลูกครับพี่น้อง เพราะว่าหน้าแล้ง เขาเขาน้ำให้เขา อ่าบ่ บ่น่าเป็นห่วงเพราะว่าเขาน้ำเล็กๆน้อยๆเขาก็สิสามารถออกน้อยเฮาตลอด อ่าเขาก็เลยเอิ้น ฉายาหรือว่าน้ำชื่อเขาไผ่ลืมแล้งนะครับ ให้ทำความเข้าใจนะครับสำหรับเป็นอย่างคนคือเอิ้นไผ่ลืมแล้ง ก็สิมี บงหวานบงน้อยบงใหญ่ หลายๆสายพันธุ์ผมก็พยายามเอาเขามาปลูก สำหรับเชิง การ ภาคส่วนทางภาคส่วนทางสวนของเฮาก็สิเฮ็ดให้มี หลายๆอย่างนะครับสำหรับพืชไม้ผม อ่าพยายาม ก็พยายามถ่ายทำนำเสนอให้พี่น้องเบิ่งอยู่ตลอดสำหรับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง อ่าคนยุคใหม่รุ่นใหม่เฮาก็ต้องมีการ พัฒนาสรรหานะครับ ทุกมื้อนี้ เฮาก็ต้อง เบิ่งภาควิวัฒนาการ ทางด้านการเกษตรการเคลื่อนไหว ทางการตลาดพร้อมครับเพื่อนๆการตลาดเขา อยู่ไปซ้ำใดไปฮอดไสเฮาก็ต้องมีการ เขาถึงนะครับการจำหน่ายขายไปหรือการค้าขาย ล้วนแล้ว ก็ผมสิอยากแนะนำให้พี่น้องปลูกไผ่สายพันธุ์นะครับ หวาน นี่ครับไผ่หวานขนาดแท้เลยครับพี่น้อง อ่า กินสดกินดิบก็ได้บ่ต้มก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าเราอยากให้สุก อ่าเราต้มสุกเขาสิมีรสชาติหอมหวานนะครับ น่ารับประทาน กินกับป่นกับแจ่วนะครับ ครับตำซั่วนะพี่น้องเข้ากันแท้นะครับ อ่า ค่านิยมเขาสูงนะครับเพราะว่าเฮา สิขายได้ตลอดครับขายได้ตลอดมัน อ่าไผ่น้ำ หัวน้ำหัวน้ำหัวน้ำห้าวน้ำหัวน้ำสวนน้ำไร่น้ำนาเพิ่นสิหลายแต่ของเฮานี่ก็สิสามารถ อ่าส่งออกได้ตลอดนะครับพี่น้องจองจองเข้ามาครับแต่คู่มือนี้ก็บ่พอขายครับ อ่าผมก็เลยคิดว่าสิขยายออกอีก อ่ามีอยู่ ก็บ่ทันหลายกว่าครับสำหรับสายพันธุ์ อ่าไผ่หวาน อ่า มื้อนี้ก็ได้สับหนอเขาออกไปครับสับหนอเขาออกไปแบ่งปันพี่น้องเฮา ก็เลยว่า อยากให้พี่น้องเข้ามาเบิ่ง ช่องทางการสร้าง อาชีพ ทุกอาชีพทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นอาชีพได้ครับเพราะว่าเฮาบ่มองข้าม หากเฮาบ่มองข้าม สิ่งสิ่งของ ที่เฮาคิดว่าเล็กๆน้อยๆอาจสิบ่เป็น คือเฮาคิดแต่ มันเป็นไปแล้วครับพี่น้องเพราะว่า อ่าบ่ สี่สิบบาทห้าสิบบาทนี่บ่บ่หาตะหลายครับบ่หาตะหลายเพราะว่า อ่า ค่านิยมหรือราคาเขาสิแตกต่างกับไผ่พื้นบ้านเฮา นี่แหละครับคือหลักๆเป็นสิ่งที่ดี ทั่วไปเพิ่นก็สั่งจองผมเข้ามานะครับผมก็พยายามเพาะชำ เพาะชำ ไว้เพื่อขยายพันธุ์ให้พี่ให้น้องนะครับผู้ใด อยากได้สนใจก็สั่งจองเข้ามาผมก็สิได้นำได้ส่งต่อครับส่งต่อพี่น้อง อยากให้ ทุกคน แบ่งปันครับอยากแบ่งปันอยากแบ่งปันให้เอาไปขยายพันธุ์นะครับ สิคือผมบอกบ่ สิหวานจริงบ่ดีจริงบ่คือผมบอกบ่ผมก็เลยอยาก นำพาพี่น้อง ให้เยี่ยมชมนะครับผมก็ สิได้ขยายพันธุ์ ต่อไปนะครับชำลงถุง ไปให้พี่ให้น้องนะครับสั่งจองเข้ามาได้ครับเพราะว่าผู้ใดอยากได้ หมายเลขโทรศัพท์ผมก็สิขึ้นไว้นะครับสำหรับที่นี้ผมสิขึ้นไว้หมายเลขโทรศัพท์ไว้ให้พี่น้องเพื่อนๆเขาคอมเมนต์มาถามหรือโทรเข้ามาถามได้ครับ ไผ่ สายพันธุ์หวานครับคือการตลาด เป็นรับหนึ่งแล้วครับพี่น้องเพราะว่าการบริโภคการ อยู่การกิน นะครับ สิแตกต่างกันกับไผ่ธรรมดาบ้านเฮานะครับ ของผมก็สิมี สังมนผมก็สิมาปลูกไม้ครับสังมนก็สิมีนะครับก็สิมีหลายสายพันธุ์ครับบง น้อยบงใหญ่บงใต้บงเหนือ นะครับไผ่ลืมดอกลืมแรง เขาพยายามสะสมครับพยายามสะสมไปหลายๆอันหลายๆอย่างพี่น้อง เพราะว่า สิ่งที่ดีก็คือ สายพันธุ์ตระกูลไผ่นะครับ แรงเขาก็ว่าตายท่วมเขาก็ว่าตายพี่น้อง หน้าฝนยังออกนอหลาย ได้แห้งได้ผลผลิต ดีนะครับ เพราะว่า คือเขาอยู่ได้ บ่ว่าแรงว่าฝน เพียงแต่ว่า น้ำถึงน้ำพอ เขาก็สิออกน้อยเฮาอุดมสมบูรณ์ครับเขาพยายามใส่ปุ๋ยหมัก ฝุ่นคอกฝุ่นขี้งัวขี้ควาย เอามาใส่เลยครับเอามาใส่เลยเพราะว่า บำรุงอนอครับพี่น้องบำรุงอนอเขาใหญ่อุดมสมบูรณ์ เฮากะ ส่ง ต่อให้พี่น้อง ต่อไปสำหรับโซนทางนี้ก็เป็นไผ่เลี้ยงน้องหรือไผ่ไผ่เลี้ยงแหละครับบอกง่ายๆก็คือไผ่เลี้ยง นะครับอันนี้ ก่อนนี้เป็นกิมซุ่งพี่น้องกิมซุ่งแต่ว่าต้นเขาก็สีบ่ พันใหญ่ปานใดแต่ว่า เขาก็สิให้นอดีครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนกำลังลงมาเขาก็พยายามเอา ฝุ่นคอกมาใส่ ผมสิบ่ให้ลำต้นเขาเหลือหลายนะครับยกตัวอย่างเขาเบิ่ง ตัวอย่างง่ายๆคือผมสิบ่ให้ลำเขาเหลือหลายเพราะว่าเขาก็ต้องพยายาม เอานอเขาออกนะครับเอานอเขาออก ไว้ พวกนี้ หน้านี้เขาก็ ครับหนึ่งไว้ครับพี่น้องหนึ่งไว้ หนึ่งไว้หอยไว้แขวนไว้ใส่ถุงใส่พลาสติกถุงพลาสติกเข้าไว้ หน้าแรง เป็นช่องทาง ที่ดีนะครับหน้าแรงช่วงหน้าแรงเข้าออกจำหน่าย ส่งต่อครับพี่กับน้องทางร้านค้าชุมชนทาง ผู้ที่เพิ่นเฮ็ด ตำซั่วร้านตำซั่วเนี่ย หมกหนึ่งเนี่ยนะครับ เพราะว่า ค่านิยมเขาก็ ช่วงนี้เขาขายง่าย ช่วงหน้าฝนหน้าแล้งเขาขายง่ายช่วงหน้าฝน ก็สิมีภัยทั่วไปนะครับเขาก็พยายามคัดสรร ของค่านิยมนะครับอันนี้ก่อนนี้เป็นไผ่หวานครับพี่น้อง เขาก็ เบิ้งนะครับ เบิ้งเป็นข้อคิดนะครับผมสิเปรียบเทียบให้เบิ้งสำหรับเพื่อนๆน้องๆ อ่า อ่าเบิ้งเบิ้งโดย พินิจฉัยโดยข้อคิดโดยแนวทาง นะครับเป็นอย่างผมจังภาษาไทยคือคือเอามานำเสนอบ่แม่นครับคือ ไผ่นี่คือผู้ใดก็ปลูกได้ก็จริงแต่ ค่านิยมครับค่านิยมอยู่กับการบริโภคการตลาดนะครับให้เข้าใจครับทำความเข้าใจ การตลาดบ่ว่าจะเป็น พวก คู่พวก ข้าราชการเพิ่นก็กินดีครับจะเป็น ไผ่หวานนะครับไผ่หวานนี่ ผู้ใดก็ว่าแซ่บนะครับการตลาดคือโอเคอันดับหนึ่งนะครับพี่น้องส่วนทางนี้ก็สิมีผสมเสเฮฮากันแน่ก็สิมีไผ่หวานคือกันครับไผ่หวาน ต้นเขาลำเขาบ่ใหญ่ครับพี่น้องคล้ายๆแต่เขาสิ ให้นอเขาสมบูรณ์ ผมยังขาดอีก อย่างหนึ่งครับสำหรับไผ่ตระกูลไผ่ก็คือเดี๋ยวนี้ ก็คือ นอไลนะครับนอไล ผมก็ยัง ยังบ่ทันเอามาปลูกนะครับคิดว่าคาดว่า สิเร็วบ่ทันบ่โดดนั่นซาแล้วครับผมก็สิได้เอาลงมาปลูกเพราะว่า นอไลไม้ไลนี่ก็เป็นตะปลูกครับพี่น้องก็ขอให้พี่น้อง เอาเขามาปลูกครับน้ำหัวน้ำสวนเฮาข้างหัวข้างเฮา เฮาก็ปลูกไว้ครับข้างหัวข้างเฮาข้างหัวข้างสวนข้างเฮือนข้างซ่านเฮาปลูกได้ครับพี่น้องเพราะว่า ดีผลดีของเขาหลายครับคือ ต้านลมก็ได้ เวลาลมมันแห้ง ครับ เวลาลมแห้งเขาเรานี่ ซอยเฮาได้หลายนะครับคืออยู่ไฮ่อยู่นา ผมก็ได้ปลูกไว้นะครับเพราะว่าต้านลมพี่น้อง เพราะว่าลม พายุเข้าเฮาก็ลมแห้งเฮาก็สิอาศัย พืชไม้เหล่านี้นะครับจะเป็นตระกูลไผ่ เขาสิอาศัยได้ดีครับเพิ่งพาอาศัยได้หลายพี่น้อง นี่แหละครับ คือผมได้ตัดลงตัดลำเขาลงให้เขาโป่งขึ้นมาไหมนะครับบ่ตายพี่น้องเฮาก็ คอยสิมาลิกิ่งเขาออกครับที่เป็นงาน้อยๆเฮาก็สิคอย มาแต่งใหม่นะครับ อ่าผมก็ยัง บ่ทันได้เข้ามาเอาปูนใส่ครับพี่น้องเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดงานแค่สองคน อ่าฝากเพื่อนๆ อ่าเบิ่งเป็น แนวทางนะครับ เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาสามารถ ปลูกลงไปนะครับเฮ็ดให้พื้นที่เฮา อ่าเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับบ่อึดบ่อยากบ่อึดแนวอยู่แนวกินเฮาก็สามารถ อ่าเอามา เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อ่าบอกต่อเว้าจาให้พี่ให้น้อง ผู้ที่ยังบ่ทันได้คิดได้ทำได้เฮ็ดได้ฮู้ ว่าการปลูกเขาเหล่านี้ อ่ามันดีนะครับหรือบ่ดีบางคนก็เพิ่นก็สิมองบ่ คิดบ่ทันออกว่าการปลูกไผ่เฮ็ดให้ อ่าพื้นที่เสียมเสื่อมโทรมเสียสภาพดิน ที่จริงแล้วหลักๆบ่แม่นครับเพราะว่าเขาเหล่านี้คือ ต่อไปมือข้างหน้า นะครับ ต่อไปมือข้างหน้า มันก็สิดีพี่น้อง มันก็สิดีต่อมันสิดีต่อไปนะครับเพราะว่า อยู่อยู่น้ำ ห้วยน้ำหนองผู้มือนี่บ่ใครมีครับบ่บ่ใครมีน้ำห้วยน้ำหนอง อ่าแต่กี้แตะกอนแต่พอแต่แม่เฮาหาน้ำห้วยน้ำหนองก็พอได้อยู่ได้กินแต่คู่มือครับต้นไม้ อาสิยืนต้น น้ำไห้น้ำนาก็บ่มีครับอ่าการตัดไม้ทำลายป่า อ่ามันก็เฮ็ดให้ ธรรมชาติหายไปนะครับเฮาก็พยายามคืนธรรมชาติเฮ็ดให้ เป็นสีสันให้ก็เฮ็ดให้พื้น อ่าที่ให้ที่หน้าเฮา ให้เป็น สีพื้นที่สีเขียวนะครับ หน้าร้อนหน้าลมหน้าแล้ง ก็สิมีความร่มรื่นครับมีความร่มรื่นเย็นอยู่ตลอดพี่น้องบรรยากาศดีครับบรรยากาศดี อ่าเฮาก็เฮ็ดให้ ทุกมื้อนี้ครับ อ่าแต่ก่อนผมลงลงมาเฮ็ดเกษตร บ่มีต้นไม้จักต้นแต่เดี๋ยวนี้ อ่าบ่อึดต้นไม้บ่อึดฮ่มอึดเงา เพิ่งพาอาศัยครับนกหนูปูปีกสัตว์ทั้งหลาย อ่าทำมาเลี้ยงมา ก็แซวๆอยู่พี่น้อง เพราะว่าธรรมชาตินกหนูสัตว์สารสิ่งเขาก็มาอาศัยเฮาแต่กระรอก เขามาอยู่ นะครับนกหนูทั้งหลาย เขามาเฮ็ดหั่ง อาศัยพักพิง นะครับเกิดความอุดมสมบูรณ์พี่น้องเฮ็ดให้เฮา ได้ ฟังเสียงนกเสียงกาเสียงนกเสียงหนูเป็นธรรมชาติ สุดท้ายฝากทุกคนทุกท่านเข้ามา พิจารณาเยี่ยมชมนะครับรับชมเป็นแนวทางนะครับอยากเฮ็ดอยากทำ ก็ปลูกไว้ฝังไว้ครับพี่น้องปลูกไว้ เพื่อให้เฮามีทุกอันทุกอย่างครับ ถามหาหยังให้มีเบิดทุกแนวนะพี่น้องอยู่สวนอันนี้อยู่สวนมีบ่นั่นอยู่สวนมีบ่เฮาก็ ถามหาหยังลูกค้า ถามหาหยังเฮาก็สามารถ แนะนำหรือเอามา ให้หยิบยกเป็น ตัวอย่างให้พี่ให้น้อง อ่ามีหยังแหน่เฮาก็เอามาแบ่งปัน ให้ไปเฮ็ดไปทำหรือเป็น ภาคปฏิบัติต่อไปนะครับสุดท้ายฝากทุกคนน้องๆ ผู้ที่มาติดตามเยี่ยมชมนะครับอันใดดีมีประโยชน์อันใดที่มีสาระ อันใดที่ อ่าบ่มีสาระเฮาก็พิจารณาเอาครับแต่ผมเว้า อ่าเอานำซ้ำถ่ายทำนำเสนออัปเดตเยี่ยมชม ก็ หวังว่า ท่านทั้งหลายที่เข้ามา ติดตาม กดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สำหรับเพื่อนๆก็ยินดีต้อนรับเข้ามา เป็นเพื่อนเป็นฝูงผมก็สิได้นำเบิ่งแยงต่อไปนะครับมีอันใด อยู่ในหัวในสวน เฮาก็สิพยายาม เอาให้พี่ให้น้อง ถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับสำหรับ ทุกคน อ่าถ้าเฮาคิดว่า อยากสร้าง อาชีพอยากสร้าง เนื้อสร้างตัวอยากเฮ็ดให้เฮา ดีขึ้นครอบครัวเฮาดีขึ้นก็เฮ็ดไปครับส่วนนี้ก็สิเป็น อ่ามะขามเทศยักษ์ครับยังบ่ออกหมากพี่น้องยังบ่ออกหมากก็รอเบิ่งนะครับ อ่าเฮาก็ เฮ็ดแนวอื่นไป อ่าอีหยังอีหยังก็เปลี่ยนไปครับทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงนะพี่น้อง อ่าผู้มื้อนี้ เฮามีงมมีมีห่มมีเงาใส่เศร้าห่มครับอาศัยส่วนผักเศร้า หน้าร้อนหน้าแล้งนะครับ อ่าเฮาเดี๋ยวไปใส่ก็สิมีแต่ความ อ่าสดชื่นสดใสนะครับ สีเขียว ก็ดีครับพี่น้องทุกคนอ่าสุดท้ายด้วยความเคารพ อ่าบ่เว้าหลายอย่าห่างครับอ่าขอท่านทั้งหลาย อ่ามีแต่ความสุขความเจริญ อ่าขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อ่าโดยความเป็นห่วงเป็นใยจากช่องทางของเฮาจึงได้ เอามานำเสนอแนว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 ทางนะครับ ให้สร้างต่อไปเฮ็ดต่อไปผู้เฮ็ดที่ลงทำก็ คือภาคปฏิบัติของเฮาครับแห่งเฮ็ดแห่งใด อ่าว่าแต่ใจมากครับบ่เกียจบ่คร้านบ่จอดบ่จนแท้แน่นอนครับ สวัสดีและมีความสุขครับ